โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้นะครับผมก็จะมาลงด่านสุสานราชางูนะครับด้วยปืนที่ drop จากด่านหุ่น3นะครับปืนนี้นั่นเองนะครับผมก็รูปลักษณ์มันก็จะคล้ายๆกับปืน300นัดนะครับ แต่ว่าน่าจะแรงกว่านะครับผมมา ผมก็ใช้ปืนนี้ทั้งเกมเลยนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะแรงไหมนะครับปืนนี้นะครับ อ๋อยิงเข้าอยู่ที่90กว่าๆนะครับ โอเค ก็ถือว่าชิลนะครับ ซึ่งมันอาจจะแบบว่าไม่ได้แรงแบบจี๊ดจ๊าดมากนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่แล้วกันนะครับ เต็ม10เอาไปสักประมาณสัก 7.5 แล้วกันนะครับปืนนี้ นะครับ มา รูดป้อมเลยครับ โอ้แต่แบบยิงแล้วหน้าสั่นมากเลยอะ <laughs> โอเคครับอาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะครับปืนนี้เป็นปืนฟรีไงนะครับ โอเค โดดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เสียเวลานะครับมาเราทำเวลานะครับ โอเค ผมว่ามันไม่ควรทำให้แบบหน้ามันสั่นเนี่ยนะครับควรแบบทำให้มันเป็นปกตินะครับแบบถ้าหน้ามันสั่นนี่คือแบบผมไม่ค่อยชอบนะครับ แบบมันจะเวียนหัวนะครับเวลาเล่นเนี่ยนะครับ โอเคครับไปครับวิ่งเลยนะครับ อุ้ย โอเค ไปอ้อมไปเหมือนเดิมนะครับยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับโอ้ยเกือบตาย ดีนะหยุดก่อนนะครับเมื่อกี้ มาดิ ทีละตัวเลยครับ โอ้โหโอ้โห ไหนลองดาบหน่อยดิดาบนี้แรงไหม โหดาบนี้แรงอยู่นะครับถือว่าได้การบอลอยเลยนะครับ <laughs> ได้การบอลอย <laughs> คือแบบโอเคเลยดาบอะนะครับผมชอบอยู่ชอบอยู่ แล้วปืนนี่คือแบบอะไรเนี่ย ยิงบอสแทบไม่เข้าเลยเฮ้ย95 damage เองนะครับ หรือว่าเราต้องรอพลังโจมตีเยอะกว่านี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับที่ผ่านแล้วกระสุนหมด เราเก็บไม่ได้ด้วย ต้องมาเติมอย่างเดียวใช่ไหม รอแป๊บนะครับเติมละ สวย เฮ้ยมันบั๊กไอ้นี่อยู่นี่หว่าเดี๋ยวนี้นะครับ บั๊กหน้าไม่สั่นนะครับตอนนี้ คือตอนนี้ผมยิงอยู่นะครับแต่ว่าแอนิเมชันปืนมันไม่นี่นะ มันไม่ขยับนะครับ เอามาดีอะ ขยับแล้วเฮีย มา ระเบิดเจดีช่วยแล้วกันนะครับดูทรงมันน่าจะนานนะครับ มา ตายไหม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  เรียบร้อยครับตายครับ มา เดี๋ยวผมขอใช้ดาบเคลียร์มอนแล้วกันนะครับรู้สึกว่าดาบไม่จะเคลียร์ไวกว่าเยอะเลยนะครับ โหปืนนี่โยนทิ้งมันเลยนะครับปืนใช้ยิงบอสอย่างเดียวแล้วกันนะครับ โอเค สวย ดาบแรงอยู่นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ด่านต่อไปครับ คลิกขวายิงลูกระเบิดได้นะครับปืนตัวนี้นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า damage มันแรงไหมนะเดี๋ยวลองให้ดูแล้วกันมา เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ปึ๊บยิงกล่องก่อน ปึ๊บเท่าไหร่ เม็ดละ100นะครับ ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ เน่าเลยแหละนะครับเรียกว่าเน่าเลยก็ได้นะครับแม่งเบามากอยู่ มา เคลียร์มอนต่อเลยครับ ไอตัวนี้คือเราต้องยิงด้านหลังมันไหมมันถึงจะแรงอ่ะแต่ยิงตุ่มอ่ะ ไม่น่าเกี่ยวนะครับยิงจากตรงไหนก็ได้ไม่เท่ากัน ตายไป เก็บกล่องแป๊บสวยครับ ขอเก็บกระสุนแป๊บนึงนะครับ โอเค มาดิ วิ่งเลยครับวิ่งเลยวิ่งเลยรุช ทำเวลานะทำเวลาครับเราจะไม่เสียเวลานะครับผม อุ้ยกูตายไหมเนี่ยโอ้ย สวยครับ โอเค วิ่งยาวครับวิ่งยาว เอาพกเคลียร์ป้อมไปนะครับ มาวิ่งเลย3ตัวตรงนี้4ตัวนี่ว่ะเมื่อตอนแรกเห็น3ตัววะ วิ่งจะตายจะตายจะตายสวย ด่านที่3แล้วนะครับ ไอ้ด่านที่2นะครับ โอเคขอเคลียร์พวกบอสตัวนี้เอ้ยพวกมอนมันก่อนนะครับ ผมแม่งวิ่งมาเต็มเลยว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับ อ๋อปืนตัวนี้ผมว่าแม่งให้ความรู้สึกเหมือนแบบอารมณ์แบบ300นัดมันสมัยก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ผมว่าแม่งควรจะ buff ให้มันแรงกว่านี้นะปืนตัวนี้ผมพูดตรงๆเลย นะครับคือแบบถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือยิงใครไม่ตายแน่นอนนะครับ แล้วมันเป็นปืนที่ drop จากด่านหุ่น3ด้วยนะครับ คือด่านแม่งแบบผ่านยากนะครับควรจะแบบ drop ปืนนี่มันดีกว่านี้นะครับ เอาตรงๆเลยนะ เนี่ยตอนนี้บอสเลือดเหลือ50แล้วครับ ก็เรื่อยๆครับชิวๆนะครับ เติมกระสุนแป๊บ แล้วกระสุนคือให้มันน้อยมากนะครับ300นัดเองนะครับ คือสมมุติถ้าเราไปใช้งานจริงเนี่ยผมบอกเลยครับว่ายิงแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ โหเราเกิดอะไรกันเต็มเลยเนี่ยเฮ้ย ต้องระเบิดเจดีแล้วจังหวะนี้นะครับมาฆ่าเลย สวยครับ เฮ้ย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  ตายไป โอเคครับวิ่งเข้าด่านต่อไปเลยนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด5นาทีแล้วนะครับ คือผมพูดเลยนะครับว่าถ้าเป็นปืนดีๆเนี่ยด่านนี้แบบแค่หลับตาเดินก็ยิงแค่หลับตาเดินยิงก็ผ่านแล้วนะครับ โอเค เพราะมันไม่ได้ยากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ปืนยิงเอาพวกยิงป้อมไปก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวยครับเคลียร์มอนเลยนะครับ ปึ๊บ มาดิมาดิ สวย ดาบเคลียร์น่าจะเร็วกว่า นั่นแหละตายไป ตายไป สวยครับ โอเคครับเหลือบอสครับ เกิดมาแล้วสิ มา สาดกับมันยังไงนะครับ โอเค เข้าเท่าไหร่131นะครับ พลังโจมตีตอนนี้อยู่ที่14นะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับ ถ้าจะให้แรงเนี่ยผมว่าต้องบักระเบิด JD ด้วยนะครับแล้วก็น้ำแข็งนะมันก็ถ้าบักระเบิด JD น้ำแข็งมันก็จะอยู่ที่ประมาณ500กว่าๆนะครับดูจะทรงแล้วนะครับ ชึบชึบชึบ500 600นะประมาณนั้นนะครับ แต่ตอนนี้เรายิงไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สวย เฮ้ยกระสุนหมดแล้วว่ะ เนี่ยคือเอาพกยิงพกยังแรงกว่าเลยนะครับพก damage ตั้ง700นะครับ โอเค ฆ่าบอสเลยนะครับโฟกัสแต่บอสนะไม่ต้องโฟกัสลูกน้องมันนะครับปล่อยมันไป ตอนนี้คือปืน bug แอนิเมชันอยู่นะ <laughs> บางทีก็ bug บางทีก็ไม่ bug นะครับแต่ผมชอบตอนที่แบบมัน bug ไงเพราะหน้าไม่สั่นนะครับ ลิ้นเริ่มพันแล้วตอนนี้นะครับ ไป 7% 6% ยังไงอะ โอเคตายแล้วครับเรียบร้อยครับ โอ้โหแทบปวดกว่าจะจบแต่ละด่านนะครับ โอเคครับผมก็ยังไงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ